แตงออกเพียบเลยอะกินไปแล้ว3ลูก ลูกนี้ลูกที่4นี่แก่ไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวต้องเก็บแล้ว เพียบเลย แตงน้องไผ่ให้มา ออกลูกเพียบเลยอะดูดิ ว้าวงามงาม ปลูกแตงในกระถางก็ได้กินนะคะ เก็บก่อน เก็บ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  เพราะเดี๋ยวมันแก่ไป แก่ไปแล้วไม่อร่อย สองลูกนี้ ลูกนี้เก็บได้ ลูกหนึ่งนี้รอไปก่อน รอพรุ่งนี้ค่อยเก็บ อ่อนเกินก็ไม่อร่อย แก่เกินก็ไม่อร่อย สรุปแล้วเก็บกินได้แล้ว6ลูก นี่ แล้วก็ดูมะเขือนะ มะเขืองามงาม ใบใหญ่มากเลยอะ เดี๋ยวต้องตัดใบออก แต่มะเขือปีนี้ไม่สูงนะเตี้ย ออกดอกทุกต้นแล้ว ออกดอกหมดแล้ว เห็นไหม โธ่ มืดนะ นี่ก็ออกดอก <laughs> ไม่มีที่ปลูก ปลูกในกระถาง คือเพาะไว้แล้ว ไอ้นี่ไง พี่เขาก็มีกันนะ ก็เลยไม่ได้ให้ ให้ไปแค่พี่ตุ๊กกับน้องไผ่ ไม่เอา เดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านเรานี่ ปลูก20ต้นก็พอแล้วเนาะ 20-30 ต้นนะ เอาไว้กิน ไว้แจก คนใกล้บ้าน ไว้ขาย <laughs> ใบ เดี๋ยวต้องตัดใบออก เพราะเขาบอกว่าถ้าใบมันเยอะ มันจะทำให้ไม่ติดลูก ไม่ให้ติดดอกอะเนาะ ดูพริกดิ กระง่อนกระแง่นมากเลย ปีนี้เพาะไว้ไม่ได้เรื่องเลย ก็เลยไม่ได้แยก แตง มาแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ